ครับ
แห้งยังไงทุก
อันนี้ลงผมลงไปวัดแล้วลุง
ลงว่านู่นเลย
ครับอ้าวเกินไปนิดนึง
เออเกินไม่เป็นไรไปอาการ
อะไร เกินไปเลย
นู่นยังไม่ถึง
ครับอันนั้นยังไม่ถึงมาร์คทรีปีศาจครับ มาร์คที่ร้อยยี่สิบ ช่วงล่างนี่ เอ็กซ์ เอ็ม นะ เอ็กซ์ เอ็ม นี่เห็นไหมครับสังเกตดู เดี๋ยวจะลงคลิปกันนำกันยาวๆให้ดูนะงานนี้นะ นี่ ดูแซะ สู้ดินแข็งดีนะ ทรงบุ้งกีนี่ได้ครับ นี่แซะดึงแซะดึงนะ ล่อนะจังโคมาสูนี่ทรงดีครับ
คงสวย
ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษครับ control สั้นนะ ค่อนข้างจะเร็วเลยทีเดียว ป๋าเด่นจัดปั๊ม เค สาม วี ครับยกลูกใหม่เลยนะ อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งครับ ก่อนชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
แห้งยังไงทุก
ครับ
แห้งยังไงทุก
อันนี้ลงผมลงไปวัดแล้วลุง
ลงว่านู่นเลย
ครับอ้าวเกินไปนิดนึง
เออเกินไม่เป็นไรไปอาการ
อะไร เกินไปเลย
นู่นยังไม่ถึง
ครับอันนี้ยังไม่ถึง อ๋อ
เกินแล้วได้เยอะ
ครับ นี่ เช็คระดับครับ เช็คระดับความลึก
การอะไรออส
ครับ
โครงการอะไรเนี่ยเลย
ไหน
โครงการอะไรรู้เวียเลย
<laughs> โครงการแดนเดรมิต
เดี๋ยวดูเด้อเดี๋ยวก็จะทำไอ้สวนน้ำเนี่ย
สวนน้ำนั่นเลยครับ
แล้วมาขาย
เสร็จเสร็จปีไหนปีปีเจ็ดศูนย์มาลง
ว่าเจ็ดศูนย์
อ๋อ
เจ็ดศูนย์เอามันเสร็จ
เดี๋ยวพาเด็กน้อยมาเล่น
เออ
ครับ ดู
ถ้าใครสนใจก็จะขายห้าสิบล้าน
ห้าสิบล้านเลยโอ้ สุดยอดเนาะ เป็นโครงการเนาะลุงเนาะ
ได้
ชื่อชื่ออะไรลุง สวนน้ำเนี่ยนะ
ก็ไม่รู้เลยชื่อเจ้าของที่ชื่อเขา
อ๋อ
ที่ทำงานอยู่ไปรษณีย์เนี่ย
อ๋อ
ไปรษณีย์อยู่บุรีรัมย์
ครับ เดี๋ยวได้พาเด็กน้อยมาเล่น
เออมาเร็วทำเสร็จ
ครับ
รู้ดินอยู่พอเปล่าเนี่ย
<laughs> พอคุณอีกแล้วลุง พอพอครับ พอ
โอ้ดี
ครับ
นี่กับน้องเลยนี่กับน้องนี่นี่นั่นน้อง
<laughs> น้องเล็ก
น้องเล็กนั่นใหญ่
น้องใหม่ ครับ
ก็ไกลๆนี่ไกลๆอย่างเงี้ยแล้วดูสองตัวนี่ไหน
ครับ ถ่ายถ่ายมาแล้วครับยืนคู่
ไอ้นู่นให้ดูสองตัว
ครับ เอา กลับ ป๋าครับ เอ๋ ค่อนข้างจะวุ่นวายอยู่นะ ไม่ ตัวมาร์คทรีปีศาจครับ มาร์คที่ร้อยยี่สิบ ช่วงล่างนี่ เอ็กซ์ เอ็ม นะ เอ็กซ์ เอ็ม นี่เห็นไหมครับสังเกตดู อ้าว ป๋าเด่นกดสโลปอีกอ่ะ เดี๋ยวจะลงคลิปกันนำกันยาวๆให้ดูนะงานนี้นะ นี่ ดูแซะ สู้ดินแข็งดีนะ ทรงพุงกีนี่ได้ครับ นี่ นี่แซะดึงแซะดึงนะ ล้อนะจังคงมาสู่นี่ทรงดีครับทรงสวยเลยนะ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษครับ control สั้นนะ ค่อนข้างจะเร็วเลยทีเดียว ป๋าเด่นจัดปั๊ม เค สาม วี ครับยกลูกใหม่เลยนะ นี่ ดึงไปเรื่อยๆ สวัสดีเอ่อสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะถ่ายทำเกาะติดกับทีมงานป๋าเด่นเรานะ โซนอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ รถดำรถแมคโคร แต่วันนี้มาไกลนะวันนี้มาเป็นบ้านเกิดป๋าเด่นครับ อำเภอห้วยราชครับ ก็ไม่ไกลกันมากนะอยู่ติดกันอยู่ นี่ อ่า ป๋าทิ้งครับป๋าทิ้ง นี่เจ้ามาร์ครีนะ ในรอบบ่ายครับ หลังจากทานข้าวเที่ยงเสร็จนะ เราก็ลงลุยงานกันต่อครับ นี่ ยืนคู่ครับ หาชมได้ยากนะ ภาพที่ยืนคู่กัน นานๆได้กลับมายืนยืนแพ็คคู่ครับ ปกติจะแยกกันทำงานนะ หน้าแท็กกว้างเจ็ดสิบเซนครับเจ้ามาร์คที นี่ ชมไปเรื่อยๆครับ แดดออกแล้วนะอ่าปลาทิ้งไหล นี่ เจอเป็นชั้นลูกลังนะ เรียบร้อยครับ อีกทีหนึ่งนะ สองคันนี้เป็นปั๊มตัวเดียวกันครับปั๊ม เค สาม วี เป็นปั๊มหลักของโกปิโก้ครับ เรียบร้อยครับ นี่ สุดจัดสุดจัด เป็นงานเร่งด่วนครับโครงการใหญ่นะ น่าจะอยู่ตรงนี้สักสองสามวันครับ โอ้ เต็มอุ้มเลย เสริมมุกี้มา ค่อนข้างอุ้มดินได้เยอะนะ นี่ เดี๋ยวกลับไปดู เจ้าโคมุสุปีศาจครับ โอ้ นี่ดึงดึงดึงนี่จังหวะ จังหวะโยกนะ อ่าโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ